ฟรีไฟ EP 2แถมเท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 มภาคอะไรกูเนี่ย ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับช่องว่า VB JK FF นะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire ซึ่งปุ่มอัดคลิปนี่มันกวนมาก ครับ ก็สวัสดีนะครับ ไม่ได้ทำคลิปนาน ก็มาสิครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปเล่นกัน ซึ่งเล่นโหมด 4-4 เหมือนเดิมวางระเบิดก็ไม่เล่นนะหัวร้อน แพ้ตลอดเลย เอาเป็น 4-4 เนี่ย ไปดูกัน ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ พี่น้องประชาชนเฮ้ยเดี๋ยว มาเล่นกันเลยครับพี่น้อง คือแอนดูโคตรเท่เลย ก็รู้สึกว่าจะมีคนเปิดไมค์ด้วยโอ้โหนกปังหน้า เฮ้ยสวัสดีเพื่อนโอ้โห เฮ้ยพูดอะไรของเขาอะ ทะลุได้น้อง แมปไม่โหลดสิมึง โอ้ยเดี๋ยวบักใช่ไหมบัก เต้นโลแล้วกันนะ อุ้ยเท่ท่ามันเท่ดีอะ ก็เลยเต้นบ่อยๆ ฮ่า บทอันนี้ก็จะเป็นคลิป Free Fire EP 2หรือมันเปิดโคโน่ มันเปิดโคโน่ โอ้ จะกลับเล่น Free Fire ให้บ่อยที่สุดในโลก เย้ฮ่าเอาเหรอ เจ้าอะ โอ้โหถ่ายคลิปมันแหลกจังวะ โอ้โหยิงไม่โดนเลย ไปกดละกัน เพื่อนมันก็ช่วยหน่อยเพื่อน หัวแตก เฮ้ยบุกเลยบุกเลย สวยเพื่อน ยิงมันยิงมัน ยิงมันเพื่อนยิงยิงยิงมันเลยยิงยิง ยิงยิงยิง ยิง ยิงไปเลย ก็มาดูเพื่อนเรากันเลยดีกว่านะครับว่าเพื่อนจะทำยังไงนะครับ เหลือ2ตัวนะครับทีมเราอันนั้นกูนึกว่าโปนั่นน่ะ ใส่เสื้อแบบแรงบอลแบบนี้ กดไลค์ให้ได้อะ เฮ้ยไม่ปั๊มยาเฮ้ยยามันมีมั้ยเนี่ย เฮ้ยก็เก่งนะแรงบอลอะ ว่า สุดยอด ตัวเดียวตัวเดียวเพื่อนสวย โอ้โห เต้นหยอกล้อเต้นหยอกล้อได้ได้ได้ ฉันก็จะเต้นมั่ง ถ้าพวกเราจะชนะ ว้าฮ่าฮ่า ฉันก็เต้นเหมือนกันแหละ ฟรีไฟในตอนนี้นะครับ มีแจกของฟรีเยอะเลยนะครับถ้าดูไลฟ์ครบ300,000ตอนนี้ผมก็รับไปแล้วนะครับเป็นรับชากังฟู แล้วก็จะให้มีรับตัวละครด้วย ถ้าอันนี้ แจกฟรีนะครับไม่แจกฟรีนะครับเขาต้องเล่น120 นาที คือเล่นทั้งวัน มันมีตัวมา มันอ้อมเพื่อน เฮ้ยปุ่มอัดคลิปบังว่ะ โอ้โหนี่ไงนี่ไงว่าแล้ว บังบังบังมึงบังนะมึงบัง เปิด ไปช่วยเราหน่อยช่วยเราหน่อยเนี่ยเนี่ย ช่วยเราช่วยเรา โอ้โห จบเลย คือกูจะแพ้อย่างเดียวไม่ได้นะ อายเขาไอเวน โอ้โห จะแพ้ตลอดเลยไม่ได้นะเนี่ย มาใหม่ เฮ้ยเล่นกันดีๆหน่อยเฮ้ยเอาลืมเปิดใหม่ เล่นกันดีๆหน่อยเฮ้ย เราเป็นยูทูบเบอร์นะเอ้ยผิดผิดผิดเป็นยูทูบช่องกากๆนะ เออนั่นแหละ โอ้โหเขาเล่นกันไม่ดีเลย มา บอกเลยตานี้ชนะแน่นอน เฮ้ยไม่โดนหัวเลยวะแตกหนึ่งแตกหนึ่งกัน มันจะดึงมันจะดึง มันดึงกันอีกแล้วอ่ะ ก็ดึงอ่ะ กูก็ดึงมา ดึงมั่งอ่ะนะมา อุ้ยอุ้ย มาดิ อุ้ยเหี้ยเหี้ยโอ้โห จบเลย มาเหอะมาเหอะแค่อ่อนให้เฉยๆแต่ตานี้แหละฉันจะไม่แพ้ ฉันจะต้องชนะให้ได้ ได้เต้นท่าไปหน่อยเต้นท่าหยอกล้อ ฮะมันไงมีเหมือนเข้าแบบเราอะฮะไปเล่นบอล หนีเขามันเหรอฮะ จะวิ่งหนีเหรอ มานี่เลย
อยากโดนฉันเกงว่ะ
ฮะมันอยากโดนฉันเกงอ่ะ อ๋อ อะไรของมันล่ะ เดี๋ยวมันพูดอะไรมันเอามาตัวหนึ่ง กี่ตัววะน่ะ มีหลายตัวเลย ระเบิดนั่นน่ะ เอาช่วยหน่อยช่วยหน่อย เดี๋ยว คือตายง่ายอย่างนี้เลย ดูตาต่อไป คือมันไม่ใช่แล้วตายนี่ตายแบบนี้มันไม่ใช่อ่ะ เต้นสองตาดีกว่า มา เข้าเกมแล้วเรียบร้อย มาคราวนี้แหละไม่แพ้ ฉันจะต้อง ชนะให้ได้ อย่าให้มัน collab กับโจโจ้มาเลยแม่งต่อยรัวๆ เดี๋ยว เด้งใช่ไหม โอ้สุดยอดเลยเด้งเข้า YouTube มาเลยมาเลยมาเลยแม่งโคตรแหลกเลย มา มีคนดูเราได้ฮะ เฮ้ยไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ ไฮไลท์อันนี้ลงได้อันนี้ลงได้ เพื่อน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  เฮ้ยแหลกจังนะฮะ งั้น คือมึงต้องเต้นก่อนแล้วมันก็ยิงอ่ะ เฮีย อัดตัว อัดตัวก็ได้ปะ เอาเถอะเอาเถอะ ตาต่อไป มันก็ต้องเล่น Desert อยู่แล้วโอ้โหปืนเต็มนะ งั้นเอาปืนรัวละกัน อีกคนเล่นอะไรวะปืนอะไรวะมีคนเล่นปืน M1917 อะ ปืนใหม่เข้ามาทุกคน ก็ไม่ได้เล่น Free Fire มานานแม่งแบบ ไม่ได้อัดแหละ นั่นเลย เฮ้ยลืมถือปืน ฮ่า เจ้า เจ้าแตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกหนึ่งเพื่อนสวย เฮ้ยขอปืนนี้ดิลอง คือกูก็เล่นไม่เก่งไงปืนเนี้ย แม่งดึงหัวโคตรยากเลย มา เฮ้ย ดึงหัวได้ เฮ้ยง่ายอยู่นะ เห็นไหม บอกแล้วตานี้ผมไม่แพ้นะครับพี่น้องประชาชน เอาเยี่ยแม่ง คลิปนี้นะครับผมก็จะแบบว่าลงช้านิดนึงนะครับเพราะว่าแม่งอัดโคตรยาวเลย แต่ก็ช่างแม่งเถอะครับ เพื่อความบันเทิง ในการดูคลิปผมด้วยการกดไลค์นะครับ ก็ กดไลค์ก็ได้อะที่มันแจ้งเตือนอะกระดิ่งอะ กดไปทั้งหมดด้วย ถ้าถึง1,000 ซับนะครับผมจะเปิดหน้านะ คือจะเปิดแหละ โอ้โหแม่งเอาวะ พี่ตัว เพื่อนต้องไปช่วยเพื่อนไหมไม่ต้องหรอก สวยล้มสอง ก็เพื่อนแรกเลยอะ ไปช่วยเพื่อนกันไปช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนกัน ไอ้นี่ตึงไอ้นี่ตึง โอ้ แตก ช่วยเพื่อนกัน สวย แตกเพื่อน ทีเราได้มันเก่งจริง ทำไมผมถึงไม่พูดเหรอคือขี้เกียจพูดนั่นแหละ ใช่ ไม่อยากพูดอ่ะ คือลิ้นพันตลอดอ่ะ ติดอ่างด้วย ไม่ค่อยอยากจะพูดอ่ะ ก็ไปรับชมคลิปต่อเลย ตอนนี้อัดมา11 นาทีแล้วแม่งโคตรนานเลย ไม่เคยทำนานอะไรมันนี้มาก่อนเลย มาต่อ มันปาระเบิดแสงทำไมวะน่ะ กลัวมันแพ้เหรอ มา กลางวงเอาเข้าไป ก็ต้องเจาะมันดีครับ ปาระเบิดไป ก็รับชมคลิปต่อเลยครับโอ้2 นาทีแล้วมา เฮ้ยเหลือตัวสุดท้ายแล้วคุณ เฮ้ย สวย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย กดกระดิ่งเนี่ยนะ แจ้งมันทั้งหมดด้วยสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วไอ้น้อง